การต่อสู้ระหว่างหุ่นยนต์สองค่าย คุณคิดว่าฝ่ายใดจะชนะ Humanoid KOVAR CZ คุณสมบัติรู้ลึกทุกศาสตร์ ภารกิจเป็นครูสอนมนุษย์ กับ Humanoid ARES DM คุณสมบัติเชี่ยวชาญการรบภารกิจทดสอบระบบโจมตีทางการทหาร หุ่นยนต์สองค่ายใครเหนือกว่าในการต่อสู้ ระหว่างหุ่นยนต์ที่มี AI อัจฉริยะกับหุ่นยนต์สายพละกำลัง ถ้าหุ่นยนต์สองตัวต้องต่อสู้กัน คุณคิดว่าใครจะชนะ แนะนำหุ่นยนต์สองค่าย หุ่นยนต์สองค่ายใครเหนือกว่าในการต่อสู้ ระหว่างหุ่นยนต์ที่มี AI อัจฉริยะกับหุ่นยนต์สายพละกำลัง Humanoid KOVAR CZ คุณสมบัติรู้ลึกทุกศาสตร์ฉลาดแสนรู้ภารกิจเป็นครูสอนมนุษย์ Humanoid ARES DM คุณสมบัติแข็งแรงเหมือนรถแบ็คโฮมีความรู้ในด้านการทหารการรบ ภารกิจทดสอบระบบโจมตีทางการทหาร ปิดระบบมนุษยธรรมความเมตตาเปิดระบบความรุนแรง เปิดระบบต่อสู้ ระบบต่อสู้พร้อม เปิดระบบ AI ติดตามวิเคราะห์สถานการณ์ เปิดระบบแฮกระบบควบคุมของ robot คู่ต่อสู้ เปิดระบบคาดเดาการเคลื่อนไหวล่วงหน้า เปิดระบบล่องหน เปิดระบบป้องกันไวรัส การแฮกข้อมูลระบบควบคุม ใช้คลื่นแม่เหล็กป้องกันสร้างภาพฮอโลแกรม ที่ทำให้ robot คู่ต่อสู้เห็นอนาคตอันสิ้นหวังจากสงครามกลับด้วยการส่งข้อมูลทางศีลธรรม และภาพอดีต การทำลายล้างของมนุษย์ เข้าสู่สมองกลอัจฉริยะของ robot คู่ต่อสู้ คุณคิดว่าฝ่ายใดจะชนะ Humanoid KOVAR CZ คุณสมบัติรู้ลึกทุกศาสตร์ ภารกิจเป็นครูสอนมนุษย์ กับ Humanoid ARES DM คุณสมบัติเชี่ยวชาญการรบภารกิจทดสอบระบบโจมตีทางการทหาร จากความคิดของผม KOVAR CZ ที่มี AI ที่ชาญตลาดสามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวได้ล่วงหน้าจึงเป็นฝ่ายชนะในการชิงแต้ม และเป็นการยืนยันได้ว่า ไม่ใช่แค่แรงแต่สมองที่คิดไวต่างหากคืออาวุธแห่งอนาคต ถ้าชอบเรื่องแบบนี้กดติดตาม และให้กำลังใจเจอกันใหม่นะครับสวัสดี ทั้งสองหยุดนิ่ง